สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ Groove Scape สี่สิบแปด สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาคอนโดขนาดเล็กในย่านลาดพร้าวนะคะ ต้องไม่พลาดกับที่นี่เลยค่ะ โครงการ Groove Scape สี่สิบแปด นะคะ ตั้งอยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบแปด แยก แปด นะคะ ซึ่งห่างจากถนนลาดพร้าวประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมห้องนี้กันเลยนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะมีขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้นะคะมาพร้อมกับเตียงขนาด ห้า ฟุต และยังมีเฟอร์นิเจอร์นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ งั้นเดี๋ยวเราพาไปชมกันอีกโซนหนึ่งนะคะสำหรับโซนนี้จะเป็นในโซนของ Walk-in Closet นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำโทนสีขาวสะอาดตา แบ่งแยกสัดส่วนโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกได้อย่างลงตัวนะคะสำหรับข้อดีของห้องน้ำนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าสามารถเข้าออกได้สองทางนะคะ สะดวกสบายต่อการทำธุระส่วนตัวค่ะ แล้วก็ถ้าหากสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า สาม สอง ห้า ค่ะ